ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นใน 2 จังหวัดนะคะ ก็คือจังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดตากค่ะ เขาได้จัดกิจกรรมวันเยาวชนแห่งชาติ 4 ทศวรรษร่วมแรงแข่งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติประจำปี 2568 ค่ะ เริ่มกันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลหาดทนงอำเภอเมืองอุทัยธานี นายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันเยาวชนแห่งชาติ 4 ทศวรรษร่วมแรงแข็งขัน ช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ เพื่อเสริมให้เด็กและเยาวชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเอง มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม และมีพื้นที่สร้างสรรค์ในการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ โดยมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 250 คนค่ะ ภายในงานค่ะก็มีกิจกรรมการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของเด็กและเยาวชน ด้านทักษะอาชีพ และนิทรรศการให้ความรู้ด้านการช่วยเหลือตนเอง ในกรณีเกิดภัยพิบัติต่างๆ ผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด รวมไปถึงการมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่เด็กและเยาวชนอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ที่จังหวัดตากครับที่ห้องประชุมกาญจนาภิเษก1โรงเรียนตากพิทยาคมจังหวัดตากนายประเดิมเดชายนบัญชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติ จังหวัดตากประจำปีนี้ โดยมีประธานสภาเด็กและครอบครัวจังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการและครูนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ให้เด็กและเยาวชนดำเนินกิจกรรมแสดงศักยภาพเชิงบวกกล้าคิดกล้าแสดงออก มีคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนเกิดการมีส่วนร่วม มีจิตสำนึกด้านจิตสาธารณะ หรือจิตอาสาในชุมชนแผ่นดินเกิด กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยเวทีเสวนาในหัวข้อ บทบาทและความสำคัญของเด็กและเยาวชนในทศวรรษถัดไป การมอบกิตติบัตรให้แก่เยาวชนดีเด่น การจัดนิทรรศการและกิจกรรมจิตอาสาร่วมแรงแข่งขัน ช่วยกันพัฒนาครับ